เฮ้ย
Civil protection is onto us.
โอ้ อ๋อห้ามยิง
Tearing up the road and covering our tracks.
ใช่ไหม
Looks like you're gonna be the last one through.
โอเคครับ
I'm glad you're not the guy they're looking for.
ฮะ คน สุดท้ายเหรอ
Poor bastard doesn't stand a chance.
เอา
Sounds like they're calling another C P unit in City seventeen.
อ่า โอ้โห ซิตี้ สิบเจ็ดเหรอ
Now they're fighting their ways up ahead with manhacks. You better get going before they sweep through here.
ฮะแฮก
Oh shit! Too late!
คืออะไรอ่ะ เฮ้ย มาสิ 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 มา มาสิ นี่เหรอ คือแฮก แฮก แฮกเหรอ เหมือนแมลงอะไรสักอย่าง
Close call. Thanks for your help.
อ๋อ ครับผม แล้วผมต้องไป เอ้า ทิ้งทำไม อ่ะ
It isn't safe here.
โอเค ครับ ผม
Give you some supplies to keep you going, then you really gotta go.
อ่า คืออะไรอ่ะ ไหนกระสุน
Good luck out there!
อ้าว คือให้ผมแล้วเหรอ ไปทางไหนอ่ะ อ๋อ อ๋อ ขวา อุ๊ย อุ๊ย มาสิ มาสิ อืม อืม เจ๋งนักหรอ มาสิ มาสิ ขนอย่าง ขนอย่างผมก็เก่าไม่พอกัน เก่าไม่แพ้กันนะครับ อุ๊ย อ้า ระเบิดใส่ตัวเองใจ เกือบใจ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห แสดงว่าต้องเจอมันตลอดทางแน่เลยอะ ตรงเนี้ย ไม่ โอ๊ย โอ้โห มีฮิวให้ก็หวานเจี๊ยบดีครับ ผมอยากได้เกาะสักเต็มอะ มีแบบฟูลไหม โอ้ ผมเห็น มาอยู่ อ้าว ไม่ใช่เหรอ ผมเห็นไฟแดงๆ นึกว่าแบบไอ้พวกแฮกเดี๋ยว <laughs> อ้าว ไม่ใช่ทางนี้เหรอ ไอ้บ้าเอ้ย โอ๊ย โอ๊ย มานี่ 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 โอ้โห ปืนอย่างดี โอ้โห ปืนกากมาก ตำรวจ คุณ คุณตำ คุณตำนวย โอ้โห อ้าว มีปืนนี้เฉย มาสิ ไหน อยู่ไหนกันหมดหรอจ๊ะ ผมมีปก ทางนี้ใช่ไหม เออเออ อ๋อ เอา ไอเราก็เดาถูกเดาเก่งซะด้วย อ่าให้มาตรงนี้เอาอันนี้น่าจะพักระหว่างทางแน่เลยจัง ใช่จริงด้วย อันนี้ไม่น่าพักแล้วมั้ง โอเคกระโดดขึ้นได้ฝั่งไหนก่อน อ่าฝั่งนี้ตัน เราก็ได้เว้ยว้าวว้าวว้าวไปทางโน้นสิอุ้ย ถ่ายอะไรนักหนาสิ ไม่เข้าใจหรอไม่เข้าใจหรอผมหลบหนีอยู่อุ๊ย เอ้ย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  อ่า อ่า โอ๊ย โอ้โห เจ็บเจ็บ อ่าโอเค โอ้ได้เลือดแล้วก็กระสุน อ่าถือว่าดีมาก โอ๊ย อืมอืม โอ้โหยิงอย่างยากโอ้โหเราต้อง ประหยัดกระสุนแล้วเนี่ย โอ้โห อันไหนอะ เอ้า ไปทางไหนอะ ไม่ใช่แสดงว่าต้องไปทางนี้ อ้าวไม่ใช่เหรอ อ่าผมต้องไปทางไหนต่อครับ ไม่ใช่ทางนี้เหรอ อ๋อตายแล้วนี่ น่าจะต้องตามท่อแหละทรงอะ อุ้ย โอ้โห โอเคสวยงาม แสดงว่าท่อแก๊สอันนี้ มันสร้าง damage ให้กับผมได้ แล้วผมก็ต้องระวังโอเค อ่ะ อ้าวถูก <chuckles> โอ้ยเนี่ยมันดีมากตรงที่มัน มีตลอดตลอดทางโอ้เจ็บอีกแล้ว โอเคมาทางนี้ใช่ไหม เออใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ อ๋อ ทางขวานี้ ลงไง ลงน้ำอีกแล้ว อ้าว อันนี้ทางตัน โอเค มาฝั่งนี้ โอเค เห็นบันไดอย่างนี้ โอ๊ย โอ้ โอ้ มานี่ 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 ไหน โอ๊ย ไป ไป โอ้โห อะไรนะเนี่ย <chuckles> มา ตำรวจไม่รู้จะเยอะไปไหนนะฮะ ผม โอ๊ะ โอ๊ะ มาอีกแล้ว เจ้านี่ อืม มาสิ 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 นี่ผมมาทำภารกิจอะไรเนี่ย ผมแค่แบบเปลี่ยนย้ายเมืองเฉยๆ อืม ย้ายที่ทำงานแค่นั้น โอ้ โอ้โห เยอะไปไหนครับเนี่ย มาสิ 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 โอ๊ย โอ๊ย เออ เออ เหมือนผมจะเริ่มตีไม่โดนละ โอ๊ย <chuckles> โอ้โห ตีก็ยาก ไอ้บ้าเอ้ย อืม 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 ยิงซะเลย กระสุน กระสุนไม่รู้จะมีเหลืออีกเยอะป่ะ โอ้โห โอ้โห เลือดเต็มอย่างนี้ก็สบายนี่ครับ อ่า ไปทางไหนต่อ อ้าว ไม่ใช่ทางนี้เหรอ ไอ้บ้าเอ้ย อ่า เอ่อ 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 แสดงว่าผมมาผิด อ้าว ไม่ใช่ทางนี้เหรอ อะ อ้าว ได้เกาะมาเฉย อ๋อ ไปทางนี้ ไม่ใช่อะ ไม่ใช่ทางนี้เหรอ อ่า เป็นเกมที่เราต้องหาทางไปเองสินะเนี่ย คือ เอ่อ อ๋อ แหม ไอเราก็สำรวจไม่หมด ก็โทษเกม ก็โทษเกมไม่ได้ทั้งหมดนะ ก็ต้องโทษตัวเองด้วย อุ๊ย โอ้โห ระเบิด เยอะจังอะครับพี่ อา โอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้โห ลงดีกว่า หุ่นยนต์อะไรพวกนี้ผมว่าน่าจะแพ้นะครับ โอ้ยไม่แพ้ด้วยโอ้ย เฮ้ยคือจังวะ โอ้ย โยนอะไรวะเนี่ยเอ้ย เอ้ย โอ้ยดี แต่ว่าผมมาผิด เอ้ย เออมาสิมาสิ โอ้ไปก่อนอ๋อ อ่า อ่าอ่าเสีย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออโอเคเราเคลียร์หมดแล้วเราต้องไป น่าจะขึ้นท่อปะเอ้าอ้าวใช่เฉย เอ้ยอย่ามายุ่ง <laughs> ตกอีก อะไรครับเนี่ย มา เอาดีดิ อ้าว อ้าว อ้าวเดี๋ยว โอเค อ่าสำรวจไม่น่าจะมาทางนี้แน่นอนน่าจะต้องไปฝั่งนี้ อ่าโอเค ลง อ๋อไป โอเคมาฝั่งนี้แล้วก็ มา เป็นประสบการณ์ที่แบบ What the hell นี่ผมเจอแต่อะไรก็ไม่รู้โอ้โหตำรวจไล่ล่าทีแบบ ผมผมอยากกลับบ้านอยากกลับไปทำงานปกติของผมแล้ว <laughs> อะไรเนี่ยผมนี่ต้องมาสู้กับอะไรเนี่ย อ่าผมแค่มีคดีนิดๆหน่อยๆเอง <laughs> ให้อภัยผมไม่ได้เหรออะ อ๋อน้ำเหรอ <laughs> ไอเราก็นึกว่าพื้น อ่าอ่าไม่ใช่ทางนี้อ่ะ เออบันไดขึ้นไป เออเออ อ๋อเอ้ยเดี๋ยวอันนี้เราเพิ่งมา น่าจะต้องไปฝั่งนู้นโดดลงน้ำเหรอ แล้วทำไมมันมีแบบเด่นๆตรงนี้อันเดียว หัวใช่ น่าจะต้องปรับระดับน้ำอะไรสักอย่างแน่เลย ไหนดูซิ เออ อ่าจริงด้วย ปรับระดับน้ำ โอเคพอเต็มแล้วแล้วยังไง อ๋อโห ไปถึงไหน เดี๋ยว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  เดี๋ยวไปเปล่าพี่เปล่า อะ แล้ว ยังไง ดำน้ำลงไป ฝั่งนู้นเหรอ อ่าอ่าโอเค เดี๋ยวเราลองไปดูก่อนนะ เอาละครับ อ่าจริงด้วยเรามาฝั่งนี้ โอ้โห อ๋อ หุ่นยนต์อะไรเยอะเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มาสิ มาสิ อ่าแสดงว่ามันต้องมีอีกสวิตช์หนึ่งแน่เลย ให้เราแบบขึ้นไปหมุนอีกแน่ หรือว่าแค่นี้พอแล้ววะ ลองไปดูกัน ท่อนี้เหรอ ใช่ปะ ตรงนี้เหรอ อ๋อใช่ อ่าขึ้นอันนี้ แล้วยังไง ไม่ใช่สิ อ๋ออ๋ออ๋อนี่ไง เดี๋ยวนะ ผมห้ามตีกล่องอันนี้แน่เลย โอเค โอ๊ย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 หายใจไม่ออกหายใจไม่ออก โอ้ตาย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 แล้ว อ๋อแสดงว่า ผมต้องเอากล่องอันนี้ขึ้นมาด้วย โอเค เดี๋ยว ฮึบ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ อ่า ยังไม่ใช่เหรอ นี่ปะ แสดงว่าไอ้นี้มันสามารถลอยน้ำได้ โอเคไม่จมเออจริงด้วย เอออ่าจริงด้วยอันนะ มา โอ้โหถือว่าเป็นเกมที่ มี puzzle เกมเก่าที่มี puzzle เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย เอ่ออันนี้ปีนบันไดขึ้นไปโอเค อ่าอันนี้คือ ผมหา ทางเอาชีวิตรอดหรืออะไรครับเนี่ย เอ้ย เอ้ย มา มาจากไหนมาจากไหน อ่าเอ้ยน่าจะเป็นทางนี้แน่เลย เมื่อไรจะถึงทางออกแล้วเนี่ยอยู่แต่ในน้ำอุ้ย อุ้ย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 โอ้โอ้ มาดิมาดิ มาดิมามาดิ ทางนี้ไม่ถูกต้องโอ้ย โอเค น่าจะต้องมาทางนี้แหละ โอ้โห ชัดเลย อืม อืม เก่งกันหรอ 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 เจอแสลง ตีหัวแตกไปเลย นี่แน่ โอ๊ย ไอ้ ไอ้ หุ่นแฮก แฮกเยอะมาก แฮก แฮกเยอะเกิน เออ เอา มาดิ มาสิ มาสิ เยอะไปไหน โอ๊ย อื้อหือ ไม่ได้การ โอเค อันนี้ถือว่าเป็นห้องแบบ ซัพพลาย โอ้ย แสดงว่าใกล้ถึงทางออกแล้วนี่ มีบันไดอะไรขนาดนี้ ให้ผมไปสู่โลกภายนอกเถอะ อา อา อะโอ เออ อ๋อ มาทางนี้ เรามีทางขึ้น โอ๊ย ใครทำอะไร ไม่ใช่ โอ๊ย ผมโดนอะไร เสียงอะไรอ่ะ
Hey, you're Freeman, aren't you? I got word you were coming.
ใช่ครับ ผมฟรีแมน ใช่ครับ ผมมา แล้ว
You got here at a bad time.
Black Mesa East to Station six.
อะ
Do you read? Doctor Freeman is on his way downriver. Lend him the airboat and give him all the help you can. Repeat, Gordon Freeman has returned. It is critical he reaches Black Mesa East.
โอเค ผมต้องกลับไปที่ Black Mesa Heat โอเค
Going.
ได้ครับ เสียงอะไรอ่ะ ไป มาแล้ว โอ๊ย ยิงอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไร ที่มันจะก่อหัวสินะ ตายยัง ตายแล้วเนาะ โอ้โห โอ๊ย โอ้โห แสดงว่าต้องมีเยอะมากๆแบบมากๆแน่ โอ๊ย โอ๊ย โอเค รอช้าทำไมเราวิ่งสิครับ รออะไรอ่ะ อุ๊ย คืออะไร อุ๊ย โอ้โห เปิดซะด้วย โอ๊ย อ่าแสดงว่า ผม นี่เหรอ ไม่ใช่เหรอ <chuckles> ไม่ใช่หรอ ทางไหนอะ อ่าคิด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  มันให้เรามาทางนี้เดี๋ยวก็ โอ้ นี่ไง โอ๊ยโอ๊ยอัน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 นี้ไม่ใช่ตัวล่อโอ๊ย อ๋อสายไฟ โอ๊ย ไหม ไหม ไหมโอ๊ยโอ๊ยมีบั๊กอะไรวะเนี่ย อ๋อ โอ้โหลกไปหมดแล้วโอ๊ยเดี๋ยว แกะไปไหน อืมมาดิ อ๋อ ลงดินได้ด้วย มาแล้ว วิ่งสิครับรออะไรอะ เย้ ฮะ อี น้ำเขียวอีเลย เสียงอะไรอ่ะ โอ้โห ก็คือตรงนี้เป็นแหล่งทิ้งน้ำเสียทีนะ ฮะคืออะไร อาร์จิเนียเหรอ อ้าวไม่ใช่ล่ะ น้ำเสีย อ๋อผม ว่าผมน่าจะมาถูกทางแน่ แต่ตอนนี้อยากได้เลือดมาก <chuckles> เลือดโลสัสฝุดๆเลยอ่ะ คงไม่มีอะไรออกมาใช่ไหม เตรียมปืนนี้ไว้นะ โอเคชัดเจน เมาส์ อืมระเบิดออกมาได้อ๋อโอเค ผมลงไปได้เหรอ โอ้ my god My เอช พี โลมาก เออ มีเลือดไหมจ๊ะ <laughs> มัน โอ้
Get out of here. Go on!
เอา อ๋อผม <chuckles> ไปผิดทาง แสดงว่าผมต้องรีบวิ่งเลยคือห้ามสู้ โอเควิ่งวิ่ง วิ่ง วิ่งวิ่ง วิ่งอย่างเดียว วิ่งหนี โอ้ย โอ้ย โอ้ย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  โอ๊ยเนี่ยพอเราแวะปุ๊บเราจะเสียเลือดทันทีอ๋อ เออเออเออ โอเคละที่เหลือเราก็วิ่งไปตรงจุดตรงนู้นนะ เราต้องเลี้ยงเลือดไว้เยอะๆเพราะว่าอ่ามันน่าจะต้องข้าม ไปโดนพิษเหี้ย มันคือพิษเหรอแล้วชุดแล้วชุดเราไม่ช่วยอะไรเลยนะเนี่ย <laughs> ใส่ชุดหนาขนาดนี้ ไป กลับไปที่จุดเดิมของเราดีกว่า ติ๊กตอกติ๊กตอก น่าจะมีของโอ้โหนี่ไงมีของจริงด้วย นี่ไง มีลงมีเลือดอะไรให้หรือเปล่าอ๋อนี่ไง โอ้เป็นกระสุนนะอยากได้เลือดอะ โอเค ตีจวดเอ้ย โอ๊ย
Hazardous radiation levels detected.
ไป เอ้ย อ้าเจ็บมากๆเออ เฮ้ยเดี๋ยวนะ โหช่วยไหมเนี่ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวดิไปไหน <laughs> แล้ว แล้วเหมือนมาถึง checkpoint อื้อหือ ยาวครับท่านผู้ชม ไปกันต่อ อ้อ งั้นก็ถือไปเลยแล้วกัน อุ้ย อุ้ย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  เดินแบบไม่สนโลกเดินแบบไม่สนโลก เอออื้อหือได้ใช้เลย เหนือมาก อุ้ย โอเคเรานะเอ้ย โอ้โหโอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น reset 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 อ่าโอเคเรา reset ใหม่ reset ใหม่ โอเค เรามาอยู่ตรงนี้ มา เราเล่นแบบ เคลียร์ไปทีละจุดทีละจุดแล้วกัน อ่ะผมช่วยไม่ทันเหรอเนี่ย ฮะ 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 เดี๋ยวนะ หมายความว่าไง อื้อหือ อุ๊ย โอ้โห มันโยน ถังมาได้ด้วย คือ คืออะไรจะขนาดนั้นอะ อื้อหือ มาดิ อ๋อ จับจังหวะไฟฟ้าได้ โอเค โอ้ เยอะมาก โอ๊ย โอ๊ย เดี๋ยว เนี่ย ไอ้พวกตัวขึ้นจากน้ำเนี่ยทำผมเสียเลือดอะ
Lacerations detected.
โอ้โห สามตัว อ่า โอ๊ย เข้าไปเอาเลือดได้ไหม โอเค เลือดเราหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไป เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ้าว
Hey, Doctor Freeman. I've been hoping you'd show up. Got this airboat all gassed up and ready to go. Tough dodging civil protection out there in the open, but drive hard and you'll make it. You'll find more help up at Station seven. Just a few bends up the river. It's the old red barn.
โอ้โห
You'd better get going now.
<chuckles> แล้วผมคือไปกระโดด มันผิดเล่น อะไรครับเนี่ย ทั้งที่เขาแบบมีเครื่องยนต์อะไรแบบนี้ให้ โอ้ เออ เราก็แบบ ไปหลายรอบเลยอะ <chuckles> อ๋อ แสดงว่า อ๋อ โอ้โฮ <chuckles> โอ้ย <laughs> อะไรครับเนี่ย คิดว่าเนียนเหรอ เออ โอเค ผมรอดละ โดยที่แบบไม่ต้องเสียเลือดให้กับไอ้น้ำเขียวๆอะไรพวกนี้ละ มา